สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Nita Cafe กันอีกครั้งนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูว่าครูจะเอาเทคนิคไอเดียดีๆในการทำเค้กอะไรนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกันด้วยนะคะ วันนี้ครูจะมาแชร์เทคนิคไอเดียในการทำแซนด์วิชเค้กแบบสไตล์เกาหลีแบบง่ายๆนะคะ ในภาพนะคะครูก็จะเอาเขาเรียกอะไรอะในเค้กหนึ่งถาดอะค่ะมาแบ่งครึ่ง ถ้าเวลานั้นเพื่อนๆอยากจะทำชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แต่หลักการก็คือจะเอาสองด้านมาประกบกันนั่นเองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เวลาประกบอะค่ะตรงกลางจะเป็นครีมเป็นแยมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก่อนตัดก็แนะนำให้ไปแช่เย็นสัก 10-15 นาทีให้ครีมกับเนื้อเค้กเขามีความเซ็ตตัว แล้วก็จะตัดได้ง่ายขึ้นนะคะ ประมาณนี้หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำมาห่อนะคะ ปึ้งปึ้งปึ้งนะคะ กระดาษห่อก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ไอเดียนี้นะคะก็คือเป็นไอเดียใหม่ๆนะคะ ก็คือทำแล้วได้รูปแบบแบบที่มันดูแปลกตามากกว่าเดิมนะคะ เป็นการกระตุ้นยอดขายนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้สกอตเทปใสติดลงไป หลังจากนั้นก็ใช้มีดนะคะ แนะนำให้เป็นมีดคมๆนะคะ มันจะตัดได้แบบ เนียนกริบมากนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ใครจะใช้มีดยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็ปาดเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติช่วงนี้นะคะ ใครหาซื้อสตรอเบอรี่สดได้ยากก็แนะนำให้ใช้สตรอเบอรี่ในน้ำเชื่อมตราควีนนะคะ ก็ราคาไม่แพงแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ สีเขาก็จะดูสดนะคะ ไม่เหี่ยวไม่อะไรเลยนะคะ อยู่ได้หลายวันหมดปัญหาในเรื่องของการขึ้นรานั่นเองนะคะ นี่แบบนี้ใส่กล่องแบบนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะ